สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆค่ะ พอเปิดคลิปมาก็อยู่นี่เลย ร้านกาแฟดริป ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟบ้านแหลม กำลังจะเดินทางไปตลาดร่มหุบ
ที่สถานีบ้านแหลมมีกาแฟดริปด้วย ถ้าใครที่มารอรถไฟออเดอร์น้องได้ค่ะ I don't care Slow Bar Coffee เป็น Slow Bar Coffee ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นร้านกาแฟเคลื่อนที่เป็นกาแฟดริป ตอนนี้หน้าร้อนแก้กระหายได้อย่างดี ตอนนี้น้องเจ้าของร้านกำลังทำให้อยู่ ว้าว มาดูการทำกาแฟดริป
นี่เอากาแฟดำใช่ไหม
อ่า ไอซ์คาปูชิโน่ มี มี มีนมสดไหม
ถ้านมเป็นลาเต้ได้ไหมพี่
ได้เลยครับ
โอเคเป็นลาเต้เนาะหวานไหมเอ่ย
ได้เลย แต่ขอเข้ม
โอเคหวานไหมครับ
ๆ ไม่หวานครับ
โอเคไม่หวานเลยนะ
ไม่หวานเลย
โอเค ลาเต้ไม่หวาน
ใช่ สั่งน้องแล้วยังจะเรื่องมากอีก
อ่า
ว้าว
ใช้แรงนะ <laughs>
เนาะ วันนี้น้องทำเป็นไอซ์ลาเต้ให้
ใช่ครับเพราะนอกสถานที่ไม่ทำฟองนมไม่ได้อ่ะขอโทษนะครับ <laughs> ใช่ใช่มันต้องมีอุปกรณ์เยอะกว่านี้
ค่ะ ไม่เป็นไรเล ย ใช่ ใช่ ได้เลยค่ะ ก็บีบลงไป ขณะที่รอรถไฟ ก็ออเดอร์กาแฟดริป
<laughs> ชิวๆครับ
โอ้กลิ่นหอมมาไกลเลย เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็รอรถไฟต่อ
ชื่นมากเลยอ่ะ
ใช่
<laughs>
อยากให้น้อง present ร้านหน่อย
โอ้ขอบคุณครับ ครับ
เดี๋ยวพี่ลงเพจให้ กับช่อง YouTube ให้
ชิวๆครับ
ค่ะ
แวะมาได้ครับร้อนๆ ที่ท่าฉลอมอะครับ
อ๋อ
ใช่ใช่
มีลงคั่ว
เป็นของรุ่นพี่อะครับใช่ปกติเขาจะคั่วกาแฟส่งตามที่อยู่ละ
อ๋อ จ้ะ จ้ะ อืม โหยไม่แพงด้วยนะทุกคน ไอซ์ลาเต้แค่ห้าสิบบาท
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าคิดว่ากาแฟดริปแพงทุกที่นะ เนี่ยเรามาตรงเนี้ยถูกมาก ก็อุปกรณ์น้องก็ prop ก็สวยงาม นี่
ลบนิดนึง
ค่ะ
<laughs>
มีนายสถานีสี่ขาด้วย อุ้ยเชื่องมากค่ะทุกคน ไม่ดื้อเลย
ตารางเดินรถจากบ้านแหลมไปแม่กลองค่ะ เที่ยวแรกก็จะเป็น เจ็ดโมงครึ่ง แต่วันนี้เป็นครั้งแรกในการเดินทางทริปรถไฟสายวงเวียนใหญ่มหาชัยแม่กลอง ก็เลยได้เที่ยว สิบโมงสิบนาทีค่ะ ขณะที่รอรถไฟก็เดินดูบริเวณรอบๆ และขณะที่รอรถไฟก็ เดินดูบริเวณรอบๆค่ะ ส่วนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นรถจักรไอน้ำโบราณ ตอนนี้ก็ได้รับการบูรณะ จะเหลือแต่รถลำเลียงที่กำลังทำการบูรณะอยู่ ฟังจากชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้ บอกว่ามีผู้ใจบุญ ให้เงินสนับสนุนในการบูรณะครั้งนี้
ราวสิบนาที ขบวนรถไฟ จะเข้ามาในสถานีบ้านแหลม ตอนนี้นักท่องเที่ยวเต็มสถานีเลย นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ล้นสถานีออกมาเลย ตอนนี้สิบโมงแล้วค่ะ รถไฟกำลังจะเข้ามา
ขึ้นรถมาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะมาถึงแถวนาเกลือ จังหวัดสมุทรสงคราม ส่วนใหญ่ก็จะทำนาเกลือกัน มีหลายคนเล่าว่าเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยทำนาเกลือ ไม่เหมือนคนรุ่นเก่า ที่เห็นรถตู้จอดเรียงรายกันอยู่ตรงนี้ คือบ้านกะหลงค่ะ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะลงแถวนี้กัน น่าจะมีทั้งอาหารที่พัก แล้วก็แวะดูเสน่ห์นาเกลือ และแล้วก็มาถึงสถานีรถไฟแม่กลอง ใช้เวลาการเดินทางราวหนึ่งชั่วโมงจากบ้านแหลม พอลงรถมาก็บรรยากาศแบบนี้กันเลย ทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติเต็มสถานีรถไฟแม่กลองเลยค่ะ เดี๋ยวจะแวะหาน้ำดื่มพักเหนื่อยก่อน หลังจากนั้นก็จะเดินเล่นตลาดค่ะ ไปดูกันว่าตลาดแม่กลอง ตลาดร่มหุบ ที่มีชื่อเสียงของคนไทยเราจะมีนักท่องเที่ยวและมีอะไรขายบ้าง
ทุกคนถึงแม่กลองแล้ว ดูสภาพนะคะ แดดร้อนมาก ก็ไม่ไม่สามารถที่จะแบบเปิดได้เลย นักท่องเที่ยวเยอะมาก ล้นตลาดเลย ตอนนี้รถไฟกำลังจะผ่านค่ะ เหลือเวลาอีกแค่หนึ่งนาทีจะผ่านตลาดร่มหุบ พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มเอาเต็นท์ขึ้นก่อน วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก รถไฟแม่กลองมหาชัย ก็ไม่ได้เชื่อมต่อกับสายใดๆค่ะ เป็นภาพบรรยากาศสุดประทับใจ พอรถไฟ พอรถไฟผ่านเสร็จแล้ว บรรยากาศก็กลับสู่สภาวะปกติ ปลาทูแม่กลองนี่ขึ้นชื่อ
เนี่ยสวยจริงเลยเห็นไหม
อันไหนคะ
你而家十一點幾啫嘛，咪咁快
ตลาดใหญ่มาก วันนี้วันอาทิตย์วันหยุด คนพลุกพล่านมาก กำลังคิดอยู่ว่า จะนั่งรถตู้กลับไปที่มหาชัยดีกว่าไหม หรือว่าจะรอนั่งรถไฟ ตลาดใหญ่มาก ร้อนมากค่ะ พูดไม่ออกเลย นักท่องเที่ยวเต็มสถานีแม่กลอง เดินไปทางไหนก็มีแต่นักท่องเที่ยว บริเวณสถานี สองฝั่งก็จะเต็มไปด้วยร้านอาหาร บรรยากาศที่งดงาม ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วค่ะ เดี๋ยวจะ หาทานข้าวก่อน สถานีแม่กลอง มาเจอร้านข้าวแกงค่ะ น่าจะเหมาะกับเรา เดี๋ยวจะได้ขอชาร์จ แบตเข้าด้วย ขอพักเอาแรงก่อน เสียงไม่มีแล้ว วันนี้ได้แกงปลาดุกขนมจีน ตอนนี้ขบวนที่กำลังจะเข้ามาเป็นรอบบ่ายสองโมงครึ่งค่ะ ชาวต่างชาติยืนรอแล้วก็พร้อมที่จะโบกไม้โบกมือให้กับเพื่อนผู้โดยสารที่มากับขบวนนี้ เมื่อตอนกลางวันเห็นบรรยากาศแล้วค่ะ สุดยอดมาก เหมือนย่อโลกไว้ที่สถานีแม่กลองเลย ส่วนคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะลงให้ทุกคนได้ชมอีกครั้ง จะเป็นการรวมในการเดินทางออกท่องเที่ยว โดยรถไฟค่ะ กับช่อง Rose on Train เสียงลั่นหวีดมาแล้วค่ะ รถไฟสายแม่กลอง รถไฟสายแม่กลองมหาชัย เริ่มขึ้นในวันที่สิบ มาแล้วค่ะ เที่ยวนี้เป็นเที่ยวบ่ายสองโมงครึ่ง โบกไม้โบกมือทักทายกันใหญ่ บรรยากาศที่สถานีแม่กลองตอนนี้
ที่นี่สถานีแม่กลองที่นี่สถานีแม่กลองก่อนท่านผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำรถครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะขบวนรถเที่ยวต่อไปจะออกจากสถานีในเวลา
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเต็มเลยค่ะทั้งคนไทยด้วย
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะขบวนรถเที่ยวต่อไปจะออกจากสถานีในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะผู้โดยสารโปรดทราบงดใช้ห้องสุขาบนขบวนรถ
พอลงจากขบวนรถได้ ทุกคนก็จะถ่ายรูปถ่ายคลิปเป็นที่ระลึก เดี๋ยวจะซื้อตั๋วไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้ใกล้จะบ่ายสามโมงค่ะ ก็เลยลองเดินดูอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่พักทานข้าวหน้าสถานี ว่าจะเดินไปต่อคงไม่ไหว เดี๋ยวจะกลับไป รอขึ้นรถไฟกลับ
เขียนเอาชื่อมาดาม เอาเขียนเอาชื่อมาดามทุเรียนทุเรียนเอาเขียน
และแล้วก็คงต้องถึงเวลากลับค่ะ สำหรับคลิปนี้อากาศถึงจะร้อนแต่ความประทับใจเกิดขึ้นที่แม่กลองตลอดการเดินทางเลยทีเดียว หวังว่าคลิปนี้ จะส่งมอบความสุขให้กับ พี่ๆเพื่อนๆคนรักรถไฟ ถ้าใครที่อยากจะสัมผัส กับรถไฟสายแม่กลองมหาชัยก็มาได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ